กับหมูสามชั้น สวัสดีค่ะมื้อนี้ได้มาม่าโอเคสติ๊กมาค่ะมื้อนี้ได้มาสองห่อค่ะพอดีว่าอันเห็นเขาบอกว่ามันอร่อยมากค่ะเขาบอกว่ามันอร่อยมากค่ะก็เลยลองซื้อมากินแล้วก็อันนี้ต้มน้ำร้อนค่ะเราก็ต้มลวกเรียบร้อยค่ะเสร็จแล้ว เราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไป
สวัสดีค่ะน้องว่ามีกามาด้วยจ้า
อืมใส่เครื่องปรุง เออสีดำเยิ้มๆมากเลยค่ะ
ของน้องปอมี่ใส่แล้วจ้ะ
นี่นะ
นี่อีกสีหนึ่งจ้า
ว้าชิบ
มันลายเย็นมากคุณ
แล้วก็มันก็จะมีแบบเป็นผักหอมให้ด้วย อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะเดี๋ยวใส่ก่อนค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะคนก่อนคนให้มันเข้ากันอันได้ไข่ อันนี้เป็นไข่เจียวคืออยากกินแบบใส่ไข่เจียว เต็มเต็มจุกๆเครื่องเคียง ใส่พริก
แต่ว่ามันจะไม่ขาย
เอาผักหอมใส่ลงไปด้วย
ไอ้ของปรุงมันแบบ เยอะเลย
นี่ อันนี้นะคะ สี
ดำ
คำแรกชิมคำแรกก่อน
ให้น้องกินด้วยฮะ
อืมปื้มก็กินด้วยน้องปามี่ด้วยนะครับแล้ว
คือพี่ปื้มไม่ค่อยเข้าหน้ากล้องก็คือไม่ค่อยเห็นนายปื้มแต่แบบนี้เห็นไหม ปื้มเขาเลิกตอนหน้า
กินแล้วมันอร่อยค่ะ แซ่บด้วยค่ะ
ออกเผ็ดๆหน่อย
อืมออกแบบเผ็ดๆแต่ว่ากินแล้วแบบ เผ็ดหยุดไม่ได้แล้วก็กินกับหมู อันนี้ได้หมู มา
ดำมาเลย
น้ำแบบดำ
ดำมาแต่ไกลเลย
แล้วก็ใส่กับหมูสามชั้น อืม อร่อยกินกับไข่ด้วย น้องปามี่กินได้ไหม
หนูกินจนหมดแล้วนี้
อืม
ไม่เผ็ดนะมี
อืม
วันนี้เล็กหน่อยกินน้ำปื้มกับน้องปามี่ อืม เอาไข่ใส่ โรยลงไป อืมอ่า นี่เลย
อืม
เนี่ยของน้องปามี่
อืม ยำยำเส้น
อร่อย
สองห่อวันนี้
ของน้องปามี่ก็คือ หมดแล้วตอนนี้ก็ไปเติมมานะทุกคน โอ้ยใหญ่เบิ้ม
ไปลองซื้อมากินเมืองค่ะ แต่ว่า มันไม่ได้เผ็ดมากนะใช่ไหม มันไม่ได้เผ็ดแห้งค่ะ อืม อืมมันไม่ได้เผ็ดแห้งพอดีใส่เครื่องใส่หยังลงไปคือแซ่บ อืม เครื่องใส่ผักอร่อย อร่อยเลยค่ะแซ่บเลย แต่บอกว่าแซ่บเลย ชอบไหม อืม
กินกับไข่อร่อย
กับไข่อร่อยมันตัดกัน
อืม มีไข่ที่ผมน้ำน้ำ
ค่ะชีสไม่ได้เอาชีสมาใส่ ลืม ลืมลืมซื้อชีสค่ะก็เลยได้ฮะ
ได้มาแล้ว
อืม มาไข่แบบบึ้มๆ กี่นาทีละ ด้านบน
สี่
อืม
สี่
อืม อืม อร่อยแต่ว่าอร่อย อืมแค่นี้แหละสวัสดีค่ะ